สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ถนนเลี่ยงเมืองวิ่งมาจาก แยก ท่าโรงช้างครับ เดี๋ยวจะขับรถรีวิว ไปตามถนน จริงๆเส้นนี้เข้าอำเภอพุนพินนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยไปนู่น ไป สุราษฎร์เดี๋ยวจะรีวิวเส้นทางลัดนะฮะตอนลงจากสะพานข้ามรางรถไฟแล้วก็ยูเทิร์นยูเทิร์นแรก
หน้าทางตรงต่อไป ไปตามถนนหมายเลข สี่ร้อยหนึ่ง
นี่
อีก สามร้อย เมตรกลับรถ
อันนี้คือ ถนนหมายเลข สี่ สี่ศูนย์หนึ่งครับ นี่เรายูเทิร์นกลับตรงนี้นะครับเมื่อก่อนมัน ก็ไม่ได้ทำสี่เลนเนาะ ก็สามารถมาถึงสามแยกตรงป้อมตำรวจ ก็สามารถเลี้ยวขวาได้เลย แต่ตอนนี้ก็ทำยูเทิร์นแบบนี้แล้วนะ ก็กันเขาเรียกอะไรการอุบัติเหตุ ก็ลองดูมามาดูเส้นทางทางลัด
กลับรถ
ถนนเส้นนี้คือสี่ศูนย์หนึ่งนะครับมาจากท่าโรงช้างไปพุนพิน ไป สุราษฎร์ แต่มันจะไกลเนาะแต่นี่คือทางลัด อ่าพอเรากลับมาถึงตรงนี้นะครับยูเทิร์นเสร็จแล้วนะก็เลี้ยวซ้ายมีป้อมตำรวจมีป้อมยามตำรวจอยู่ นะครับ เนี่ยเส้นนี้นะฮะ ป้อมยามตำรวจ หน่วยหน่วยบริการประชาชนนะครับตำบลเขาหัวควายอ่าตรงนี้ครับเลี้ยวเข้าไปเลย ถนนเส้นนี้คือสี่สอง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด
สี่แปด
อีก สอง กิโลเมตร
สี่สองสี่แปด ก็ เคยขับผ่านตอนขายของฮะเห็นรถก็วิ่งเยอะนะ ทั้งรถต่างจังหวัดเนี่ยก็รถก็ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็วิ่งเยอะนะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นเส้นทางลัดก็จะมีสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นบ้านของ บ้านของคนชาวบ้านแล้วก็ สวนสวนไม้อะสุราษฎร์มันรู้ๆอยู่นะสวนทุเรียนสวน ยางสวนปาล์มนะครับ แต่อย่าขี่เลยนะครับอย่าขี่เลยเลยเขาเรียกเลย ต้องสังเกตด้วยก็จะก้าวมาประมาณสองกิโลแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าขี่เลยไปเรื่อยๆก็นู่นไปออกนู่นเลยครับ <laughs> ไปออกถนนเซาเทิร์นอีกทีหนึ่งครับ อ่าโอเคนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะเดี๋ยวหาทางซ้ายอ่ะ ทางซ้ายก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งถนนเส้นนั้นเป็นถนน ขี่มาเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้สี่สองสี่แปด รถก็เยอะครับรถก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางหลวงชนบทนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ นี่แยกเนี้ยฮะ นี่เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้าย อันนี้ถนนทางหลวงชนบทถนนคอนกรีตนะ อ่า ถนนเส้นนี้ก็คือสามศูนย์หกหกนะครับ อ่าบอกไปก็บางทีอาจจะลืมเพื่อนๆอาจจะลืมเอาเวลาดูเส้นทาง ลงมาจากสะพานข้ามรางรถไฟเขาหัวควายแล้วก็ยูเทิร์นกลับตรงป้อมตำป้อมยามชนอ่าชุมชนอ่ะ ตำรวจชุมชน เขาเรียกว่าป้อมบริการหน่วยบริการประชาชนเขาหัวควายอ่าเลี้ยวซ้ายก็มาอีกทีหนึ่ง เขาขับมาสองกิโลก็มองถนนจะมีถนนชนบทอ่าสามศูนย์หกหก อ่าเส้นนี้ครับก็เลี้ยวซ้ายมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ไปออกซอยโกเตงนะตั้งนะไปออกขับไปออกซอยโกเตง เมื่อก่อน ขายของครับขายของก็เลยรู้เส้นทางลัด อันนี้ก็รีวิวเส้นทางลัด ถนนกว้างๆครับเมื่อก่อนอาจจะแคบเดี๋ยวนี้ก็ทำใหม่ไหมรถสวนได้สบาย ถนนคอนกรีต นี่ทางลัดครับเข้าสู่เมืองสุราษฎร์ธานี หรือที่เขาเรียกว่าไปบ้านดอนครับบ้านดอน
สวนปาล์มก็สวนยาง ข้างทาง
ทุเรียนเห็นไหมซ้ายมือก็ปลูกนะ
ยางโล
นี่ฮะมาถึงตรงนี้ นี่ ก็จะมี โรงงานก็ถือว่าโรงงานเนาะก็ผลิตเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างพวก เสาเข็มพวก พวกเสาทำรั้วเสาบ้าน กล้องบ่อ ขนาดไซส์ต่างๆก็ถือว่าโอ้โหก็ผลิตเยอะนะตรงนี้นะ ชื่อว่า เอ็น ที ซี บริษัทไม่ต้องอ่านนะครับ <laughs> นี่ฮะ กล้องบ่อท่อน้ำอะไรแบบเนี้ย เราวิ่งมาเรื่อยๆสุดสายนะสุดถนน แล้วก็จะมาเจอสามแยกแบบนี้ครับนะเป็นรูปตัวทีนี่อ่าเลี้ยวขวาก็ไปออกซาวเทิร์นอีกทีหนึ่ง เลี้ยวซ้ายก็ไปออกซอยโกเตงครับอืม เดี๋ยวนี้ก็คือถนนหมายเลขสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก เนี่ย รถใช้เยอะตรงนี้นะรถใช้เยอะ หัวหัวแต่รู้ไว้นี่ พิมพ์ว่าไงถึงใช้ยูเทิร์นกลับได้อะ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่า ไฮเวย์ ถนนไฮเวย์ บางช่วงก็ลาดยางบางช่วงคอนกรีตครับ กว้างนะกว้างนะเส้นนี้กว้างกว่าเมื่อกี้ฮะ
พีสุรา
ไฮเวย์อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษ จะไม่ใช่ซุปเปอร์ก็ไม่ใช่
ไฮเวย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
ไฮเวย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก หมายเลขถนนไม่มีอ๋อเนี่ยสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์ไม่ใช่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะ <laughs> นี่ไปออกปากซอยโกเตงครับ นี่พิมพ์ว่าไงถึงมันไอ้ไปมั่วไปหมด
สุราษฎร์
นี่นี่จะรู้รู้จักไหมอืมให้ยูเทิร์นกลับ
พิมพ์ให้สุราษฎร์ พิมพ์ใหม่
สงสัย นี่ดูว่าถนนดูก่อนพัฒนา เราก็เคยอยู่แล้วตอนนี้ แพรกอยู่ตรงไหนได้สักพักเบื่อไม่อยากอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นที่บ้าน ข้างบ้านพี่สาวอ่ะ เช่าบ้านอยู่เขาก็อยู่บ้านน้องเขยน้องผัวเขา น้องสามีเขา เนี่ยกลับไปจุดถนนเส้นนี้ครับก็เป็นปากปาก ถนนปากซอยทางเข้าก็ซอยโกเตงนะครับท่านผู้ชมก็เลี้ยว เสร็จแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวา นะก็เข้าบ้านดอนเลยถึงเลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ยาวสิบกว่านาทีนี่คือเส้นลัดเส้นทางลัดนะฮะ เส้นทางลัดวิ่งมาจาก ท่าโรงช้าง ข้ามมาทางเขาหัวควายแล้วก็มาทะลุซอยโกเตง เป็นเส้นทางลัดลัดได้เยอะนะดูรถนะรถนั่นคือรถคนนอก คนที่รู้เส้นทางลัดอ่ะเนี่ย ไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะรู้เลยอ่ะดูป้ายทะเบียนก็รู้ครับกรุงเทพทั้งนั้นเลยอ่ะแสดงว่าเขา เขาเคยมาเขารู้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยสวนยางเนอะเออสวนทุเรียนไหมนั่นน่ะเป็นพุ่มพุ่มพุ่มเป็นพวงเป็นพวงพวงนั่นใบทุเรียน ใหญ่ด้วยนะดูหลายไร่นู้นรวยนะเนี่ยสวนนั้นนะ แล้วปลูกมาหลายแล้วนะลุงฝั่งนู้นก็เริ่มปลูกในที่โล่งๆเป็นพุ่มพุ่มเล็กๆอ่ะอันนี้สวนปาล์ม ดูเป็นเนี่ยคนมีตังค์นะ คือคนที่มาเป็นเจ้าของสวนอ่ะมีตังค์ แล้วจะดิ้นรนไปทำไมกรุงเทพอ่ะไปทำงานลูกจ้างเขาเดือนกี่บาทเองค่าใช้จ่ายไปไปอยู่กันแบบ เช่าบ้านอยู่แบบ โรงงานก็ทำ มีไม่มีอะไรดีเดี๋ยวนี้คนคนจะรวยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในกรุงเทพนะ นี่ นี่หมู่บ้านริมทอง รินทองโกเตง หมู่บ้านเนี่ย ที่ตรงไหนพอเราไปอยู่มันแปลกหูแปลกตาพออยู่ได้สักเดือนสองเดือนก็น่าเบื่อ ที่ดินให้เช่าเนี่ยเช่าได้นะ เช่าทำบ้องทำบ้านอะไรแบบนี้เออ โอเคครับกลับไปเรื่อยๆก็ถึงปากซอยครับเลี้ยวขวาก็เข้าสุราษฎร์เลยครับถึงเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ดูคลิปต่อครับ